พาทัวร์ก็มา
สวัสดีค่ะวันนี้เรามาทำกิจกรรมเพื่อเด็กและสังคมนะคะเราอยู่ที่ไหนพี่น้อง
กาญจนบุรี
เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเด็กๆรอเราเป็นยังไงบอกเลยว่าเรานัด บ่ายโมงครึ่งแต่วันนี้ บ่ายสอง นะคะเราเพิ่งมาถึงเพราะว่ารถติดเนาะเดี๋ยวไปดูกัน
ตัวน้อยแท้วะนี่ใส่กางเกงใช้ได้แน่นอน
อ้าวรถบัง
หน้ารถบ้านนี่แหละซ้ายไปรถ
นี่นะคะ
ตอนนี้นะ
นี่นะคะ
นี่สามารถ
ตอนนี้
อยากจอดในร่ม
ให้เด็กๆลงก่อน ดูค่ะเรามาเลือกโรงเรียนที่อยู่ห่างไกลนะคะเพราะว่าโอกา
นั่นดีเขามีอะไร
สที่จะได้เจอเด็กๆเด็กๆจะได้เจอเรามันยากนะคะ
เต้นรอเต้นรอน่ารักน่ารัก
ตอนนี้เรามาถึงแล้วนะคะ
โอ้ยดองจน หมดแล้ว
สวัสดีค่ะ ดูเด็กๆนะคะดูเด็กๆ มาเลยลูกมาเลย อะไรคะอันนี้อะไรคะ ของโรงเรียนทำเหรอหรือว่าขาย ให้พี่กินฟรีหรือเก็บเงินเนี่ย ฟรีเลยเหรอคะปกติขายกี่บาทคะ5 บาทหมดนี้เหรอ จริงเหรอ ขอบคุณค่ะ
ชิม
ชิมลองชิมแล้วบอกสิ
เฮ้ยอร่อยจริงอร่อยจริง
นี่นะคะ อร่อยมาก5 บาทอ่ะดูดิ
เฮ้ยแต่อร่อย
ได้กำไรไหมลูก5 บาทเนี่ย ไม่ได้เหรอไม่รู้
อ่ะ
อร่อยค่ะอร่อยมาก
มาถึงเราก็ยังไม่ทำอะไรค่ะ
โรงเรียนอะไรนะโรงเรียนอะไร
บ้านน้ำโจร
โรงเรียนบ้านน้ำโจร พี่เอาสีม่วงได้ไหม เปลี่ยนให้ได้ไหมไปขอสีม่วงมาเลยอ้าวเขียวก็ได้ลูกเขียวก็ได้ น้องบอกทำหน้าแบบยังจะเลือกอีกชื่อน้ำอะไรคะอันนี้น้ำอะไรคะขอบคุณค่ะ ห้ามเลือกด้วยอ่ะ
1 2 3อีกรูปหนึ่งจ้ะ1 2 3
อ้าว
มีกล้วยอย่างเดียวเหรอลูก มีกล้วยอย่างเดียวเหรอคะ มีข้าวไหม
ไม่มี จริงเหรอ
พี่สาวนุชเป็นผู้ใหญ่บ้าน
เฮ้ยนุชแต่พี่ต้องหาเสียงช่วยซะแล้ว อยากรู้ไหมคะว่าที่นี่คือที่ไหนตามมาค่ะตามมา
โอ้ยกูเนาะ
ที่ไหนคะ
โรงเรียนบ้านห้วยน้ำโจร
โรงเรียนเก่านุชเหรอเพิ่งรู้มา เฮ้ย
พี่สาวเขาเป็นผู้ใหญ่บ้านนะ
เราจะต้องผ่านภูเขาก่อนเมื่อกี้เรานินทาไปแล้วว่าโอ้ยใครมาหาโรงเรียนได้แบบถูกใจพี่มากเลยนี่เรียนที่นี่เหรอแล้วบ้านอยู่ไหนบ้าน
อยู่ตรง
เดี๋ยวค่ะ ยังไม่ทันจัดกิจกรรมค่ะขายที่ซะแล้ว เรียนไหม
ได้อยู่
เรียนเหรอ
คาเฟ่กำลังขึ้น ใช่ คาเฟ่ทั้งนั้นเลยขับมา
เห็นอยู่ทางเข้ามามีที่เที่ยวเหรอหรือยังไงอ๋อเป็นโรงเรียนของพี่นุชแล้วไหนคะสนามวอลเลย์ที่ซ้อม
คาเฟ่ทุ่งนาย นี่เลยค่ะ แต่ว่าเมื่อก่อนยังไม่มีหลังคาค่ะ
อ๋อแล้วมีคนบอกว่าพี่สาวเป็นผู้ใหญ่บ้านเหรอ
ค่ะนี่ค่ะ
ไหนพี่สาว อ๋อ
หนูเป็นลูกหลงค่ะ
อ๋อ
อันนี้ก็จะแบบอายุเท่าแม่ค่ะ
อ๋อลูกหลงคนเล็ก
ห่างกัน 22 ปี
อ๋อก็เลยชื่อน้องนุชสุดท้อง
อ๋อ
ยังว่าอยู่ว่าทำไมถึงเลือกโรงเรียนนี้อ๋อเป็นโรงเรียนเดิมแล้วทำทีมอยู่ไหมตอนนี้
ทำอยู่ค่ะ แต่แบบไม่ได้จริงจังเท่าไหร่เพราะว่าโค้ชที่มาทำอะค่ะเขาย้ายไปแล้วใช่
เกษียณ อ๋อย้ายไปแล้วนี่แหละค่ะที่มาของโรงเรียนห้วยโจร
บ้านห้วยน้ำโจ
ห้วยบ้านห้วยลำโจน
เอาเหรอ ห้วยโจร บ้านห้วยน้ำโจรนะคะ
ค่ะ
มีกล้วยทอดขายแจกด้วยบอก5 บาท
อร่อยมาก
แจก
กล้วยบ้านหนูเองค่ะพี่หนูทอดให้
อ๋อเหรอ
กล้วยในสวนนะคะ
เอ้ยเราเคยซื้อกล้วยนุชสวยมากใครสนใจนะคะหลังไมค์มาสั่งได้เขาทำสวนกล้วยกล้วยหอมจริงๆอันนี้จริงๆ
พี่เอาไปเลย พี่ไปกินบนรถได้เลย
โอเค
กล้วยอร่อย
รอใครทีนี้เริ่มอยากเริ่มกิน
อร่อยปะ อร่อยค่ะกล้วยทอดอร่อย
เพราะว่าเฮียไม่มา
โรงเรียนบ้านห้วยน้ำโจนค่ะต้องเรียนให้ทราบว่าโรงเรียนบ้านห้วยน้ำโจนแห่งนี้เป็นความฝันของหนู หนูอยากจะก้าวไปเป็นนักวอลเลย์บอลทีมชาติ ขอบคุณมากค่ะ
ให้ชนะทุกแมตช์ค่ะ
วันนี้มันเป็นโอกาสที่ดีแล้วก็เหมาะสมที่สุดเลยค่ะเพราะว่าทีมได้แชมป์ ไทยแลนด์ลีกฤดูกาลนี้มาแล้วเขาจะพากันไปทำกิจกรรมที่เมืองกาญค่ะ แล้วด้วยความที่ประธานสโมสรก็เป็นคนที่ท่าเรือพอดีนะคะเขาเลยอยาก หาโรงเรียนมาทำกิจกรรมมอบสิ่งของเล็กน้อยให้กับเด็กๆอะค่ะแล้วก็ต้องขอบคุณ ประธานด้วยแล้วก็พี่พึ่งด้วยที่เห็นด้วยที่โรงเรียนของนุชเองเลยแล้วกัน ส่วนตัวนุชก็ <laughs> ดีใจนะคะที่เป็นแบบอย่างให้น้อง น้องนักเรียนทุกคน ที่แบบว่าอยากเป็นนักกีฬาตามพี่อะไรเงี้ยก็ขอบคุณ ทุกพี่ที่สโมสรทุกคนด้วยค่ะ
พร้อมมือตีตักสองครั้ง มือตีตักสองครั้ง แล้วเรารู้ไหมว่าพวกพี่ชื่อทีมอะไรลูก สุพีมลองออกเสียงสิ คราวนี้ถ้าพี่บอก พร้อมให้ตีตักสองครั้งแล้วก็ตะโกนสุพีมโอเคไหม ซ้อมนะ พร้อม มือขวาลูกมือขวาข้างไหนขวาเอาเร็วข้างไหนขวาเอาข้างไหนขวา เอามือขวาเร็วดูขึ้นมือขวาอยู่ข้างไหนลูก มือขวาอยู่ข้างไหน มือขวาชูสูงสูงสูงโอเคเอาใหม่อีกรอบนึง พร้อม มือขวาลูกมือขวา พร้อม โอเค รู้จักตอนเช้าดูการ์ตูนอะไรลูก รู้จักเอลซ่าไหมเอลซ่า เจ้าขุนทอง อ่ะบางคนรู้จักบางคนไม่รู้จักเดี๋ยวจะให้พี่ๆออกมาแนะนำตัวทีละคน ให้พี่เขาแนะนำตัวแล้วกติกาคือ ต้องจำชื่อพี่เขานะ ถ้าพี่ซูมถามคนไหนใครตอบถูกจะได้ของรางวัล
พี่ชื่อพี่หน่องนะคะหน่อง พี่หน่องพี่หน่อง เวลาตลอดหน้าบ้านพี่หน่อง
จำนะจำนะ
ชื่อพี่หน่องนะจำไม่ได้นะ พี่ชื่ออะไรคะ ทำท่าด้วยพี่ชื่ออะไรคะ
โอเค ขอเชิญพี่คนที่สองพี่คนสวยคนที่สองเอาปรบมือให้พี่คนสวยหน่อย เรามีกติกานะคะทุกคนให้คิดท่าชื่อตัวเองเวลาน้องตอบน้องจะได้ทำท่าอย่างพี่หน่องพี่คนนี้ชื่ออะไรพี่หน่องท่าพี่หน่องยังไง อ้าวพี่ลืมแนะนำตัวเองพี่ชื่ออะไรอ่ะ พี่ชื่อพี่กิฟต์พี่กิฟต์ท่าไงดี อ๋อน้องบอกพี่กิฟต์โอเค พี่ชื่ออะไร
สวัสดีค่ะสวัสดีน้องๆแล้วก็สวัสดีอาจารย์แล้วก็ผู้ปกครองนะคะค่ะพี่ชื่อพี่แป้นนะคะ
พี่แป้น
พี่แป้น
ขอเชิญพี่คนต่อไปเลยค่ะ
พี่เพื่อนค่ะพี่เพื่อนทำแบบนี้พี่เพื่อน
ทวนความจำพี่คนนี้ชื่ออะไร พี่น้อง พี่แป้นทำท่ายังไง พี่คนนี้ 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 โอเค เชิญพี่นุชพี่นุชน้องรู้จักอยู่แล้วรู้จักพี่นุชไหม พี่นุชชื่อพี่นุชแต่ต้องจำท่าด้วยพี่นุชทำท่าอะไร เคลียร์ ท่าประจำหมู่บ้าน หมู่บ้าน หมู่บ้านเราอ่ะท่าประจำหมู่บ้าน ปรบมือให้เพื่อนหน่อย โชว์เลยลูกท่าเก็บกล้วยหนึ่งสองสาม พี่นุชท่ายังไงหนึ่งสองสาม โอเค
อันไหนนิ้วนางเอานิ้วนางลงไปเอานิ้วนาง
จับนิ้วนาง โป้มาจับนิ้วนาง แล้วก็โยกด้วยโยกด้วย
ตัวใส่นิ้วนางนะ อันไหนเอาลอง
ปล่อยผู้ชายน้อง
ไหนพี่มดพี่มดพี่มดทำท่าไงคะ
มดคนนี้นิ้วนางกับนิ้วโป้งใช่ไหม น้องบอกยังเรียงไม่ถูกเลยนิ้ว มดคนนี้สี่ได้เสียงดังหน่อยพร้อม ชื่นใจอย่างนี้นะหนึ่งสองยกมือใครรู้ออกมาเลยลูกออกมาเลย โอเค มาเลยลูกมาเลย ไอ้ยะ ถ้าหนูใส่ไม่ได้นะเทคนิคของพี่นะกางเกงถ้าหนูใส่ไม่ได้หนูไปเลยร้านขายกล้วยไปถามพี่เขาว่ามียางรัดของไหมเราใส่ปุ๊บมัดเอวไว้พออยู่ป.6 แล้วก็ขยายไปไหม จนกว่าเราจะใส่ได้โอเคไหม พี่เขาชื่ออะไร โอเคท่าไหนท่าไหนจำท่าไหนไอ้ยะ รับรางวัลเลยลูกครับหนูใส่ทางไหนลูกกางเกงใส่ทางไหน ไหนลองใส่ ลองลอง โอเค ถ่ายรูปไปถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูป ถ่ายรูปไป โอเคปรบมือให้น้องหน่อยลูก เนื่องจาก น้องเติบโตเร็วกว่าคนอื่น เป็นความโชคดีนะคะ เราจะให้เสื้อ ไม่แหวก อ๋อไม่ใช่ทำไมเราใส่ร้ายเด็กๆน้องบอกว่าพี่แพ้ น้องบอกหนูยังไม่ได้คิดอะไรเลยไม่พี่คิดอะไร ทำไมถึงคิดว่าพี่โสอยู่เชียงราย เดามั่วค่ะปรบมือให้น้องเลยค่ะนี่คือคนที่เขาเรียกว่าอะไร ไม่โกหกแล้วก็กล้าตอบความจริงถูกคำถูกต้องแล้วลูกเราอยากเป็นคนโกหกใช่ไหม พี่เขาสวยไหมลูก
สวยค่ะ
เฮ้ยทำไมข้างหลังหัวเราะแรง น้องโกหกเหรอไม่อ่ะขอบคุณพี่โสหน่อยขอบคุณ ขอบคุณค่ะโอเคค่ะ โอเค love love เอง ให้ ผู้ชาย ออกไปจูงมือทีมงานที่เป็นผู้ชาย มาด้านหน้าเร็วไปเลยลูกไปเร็วไปเร็วผู้ชายเร็ว เดี๋ยว แรกพี่คนนี้ก็เป็นผู้หญิงลูก ก่อนลูกนั่งก่อนนะเป็นน้องนั่งก่อน อ้าวด้านนี้ เลือกชื่อปูนยกมือ สามใครเลือกปาล์ม คนชื่อที่เลือกปาล์มเข้าไปนั่งก่อนนะลูกนะน้องคนชื่อปูนอยู่ก่อนอ้าวพร้อม สี่ เฮ้ยเอาเลยเอาเลยเอาเลยอย่าไปให้ เฮ้ย ไปเลือกเลยลูกอันนี้เลือกจากอยู่ปไหนลูก เด็กป.2แต่ตัวสูง หนูดื่มนมไหม ดื่มนมเห็นไหมป.1อยากสูงไหมลูก หนูต้องดื่มนมนะ รางวัลนี้ให้กับเด็กสูงนะคะปรบมือให้น้องหน่อยพี่แป้นเลือกให้เลย เอาตัวไหนลูก ปรบมือให้เพื่อนหน่อย เค นี่เสื้อใครเสื้อใคร น้องกีฟมีชื่ออยู่ข้างหลังด้วยนะกลับไปบ้านบอกแม่นะได้เสื้อมาจากใคร โอเคค่ะมาปรบมือให้เพื่อนหน่อยไปเลยลูก
นู่นนู่นนู่น
ยิ้มได้ค่ะ
ต่อยเอาคนที่ยังไม่ได้อ่ะ
เอาคนที่ยังไม่ได้รางวัลโอเค ลุกมาเลยลูกปรบมือให้เพื่อนหน่อย กับปรินเตอร์นะลูกแล้วก็จะมีเสื้อผ้าอีกบางส่วนนะคะวันนี้เวลาไม่พอพี่แจกไม่ทันเดี๋ยวให้ทางคุณครูทางท่านผอ.รับไปแจกให้กับน้องๆคนที่ยังไม่ได้หรือว่าตามข้อกำหนดของโรงเรียนได้เลยนะคะ
หัวใจไปถึงสาวลาวการจากผู้เบาฟัง
และนี่ก็เป็นกิจกรรมดีๆนะคะที่ทีมสุพรีมของเราได้ไปจัดให้กับน้องๆนะคะที่จังหวัดกาญจนบุรีนะคะทุกคนก็เต็มไปด้วยรอยยิ้มนะคะแล้วก็มีความสุขในการที่ได้แบ่งปันให้กับน้องๆที่อยู่ห่างไกลนะคะยังไงวิลาก็จะหาคลิปกิจกรรมดีๆแบบนี้มาให้ทุกคนได้รับชมกันยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้วิลาพาทัวร์ด้วยนะคะแล้วพวกเราก็จะออกทำกิจกรรมเพื่อเด็กและเยาวชนแบบนี้กันเรื่อยๆค่ะรับรองเลยนะคะขอบคุณทุกคนมากนะคะ